สวัสดีครับทุกคนวันนี้หมอเอกมีเมนูเด็ดมาแนะนำนะครับ เมนูนี้หมอเอกเรียกว่ากระโมรนะครับกระโมรหรือว่าแมงจีซอนนั่นเองนะครับทุกคนเราได้กระโมรมานะครับ จากทุ่งนาเราก็เอามาทำแบบนี้นะครับตั้งน้ำมันจนร้อนใส่กระโมรลงไปนะครับ ทอดคลุกเคล้าให้ความร้อนมันทั่วถึงจนกระโมรมันมีความกรอบแล้วเราก็ตักขึ้นให้มันสะเด็ดน้ำมันแบบนี้นะครับ กลิ่นหอมนี้ไปห้าบ้านหกบ้านเจ็ดบ้านไปทั้งตำบลเลยทีเดียวนะครับ จากนั้นนะครับเราก็เอามาเทใส่ลงในภาชนะ พอมันเริ่มเย็นแล้วนะครับ เราก็ใส่เกลือหรือเมลลงไปนะครับ ตามด้วยพริกไทยนะครับ แล้วก็ซอสคลุกเคล้าให้เข้ากันแบบนี้เลยนะครับทุกคน อืมกลิ่นช่างหอมเย้ายวนรันจวนจิตซะเหลือเกินนะครับ จากนั้นก็นำใบมะกรูดที่เราเอาไปทอดไว้แล้วเอามาคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งเพื่อเพิ่มความหอม แล้วก็รับประทานได้เลยนะครับ อื้อหือ กระโมตรงนี้กินกับอะไรก็อร่อยอย่าลืมลองกินกันนะครับ สวัสดีครับ